สวัสดีครับผม อาจจะมาช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ฝนตก นะครับฝนตก แล้วทีเนี้ย เสียง นะครับ เสียงเข้ามาในคลิปนะครับมันก็เลย พูดไม่รู้เรื่องนะครับก็เลย รอหยุดนะครับ ก็สวัสดีกันอีกครั้งครับกับทางช่อง นี้ก็คือ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับย้ำคำเตือนกันก่อนนะครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอด ไม่มีการโฆษณาลิงก์ไม่มีการโฆษณาเว็บใดๆทั้งสิ้นไม่มีการโฆษณาเกมเพราะว่าไม่มี support ไม่มีสปอนเซอร์นะครับก็มีแต่สมาชิก FC นะครับที่รับชมรับฟังโฆษณาจนจบคลิปแล้วก็บางท่านก็เป็น supporter นะครับเป็นกำลังใจกันนะครับอีกเช่นกันนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับและที่สำคัญนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เลขมงคลเหล่านี้นะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับก็คือการวิเคราะห์เลขมงคล นะครับฮานอยประจำ วันที่ 22 ก็คือ เลขมงคลของสลากกินแบ่ง นะครับรัฐบาลของเวียดนามเอง นะครับ มี เป็น ที่ วิเคราะห์ นะครับไม่ใช่การคำนวณย้ำกันอีกครั้งว่าไม่ใช่การคำนวณ นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลก่อนต้องดูของวันที่ 21 ก่อนออกอะไรยังไงนะครับได้ข่าวว่า แตก3ตัวเลยครับเมื่อวาน เดี๋ยวดูก่อน ใช่ไหม ได้ข่าวว่ามา3เลยนะ เมื่อวานวันที่ 21 3รอบนะ พิเศษปกติแล้วก็ V นะครับ944 26 299ครับ47โอ้ย มา ดูในโพสต์ที่ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนนะครับ ก็โพสต์ในโพสต์ชุมชนเนี่ยเป็น supporter นะครับที่จะสามารถเห็นได้นะฮะ โอ้โห ทุกคนมาดูมาจริงๆด้วยนะครับ3ตัวจริงด้วยนะ นะครับในโพสต์ชุมชนนะของเมื่อวานครับ เห็นไหม เด่น3ครับ384นี่348โอ้ยนะครับเพราะว่าผมไม่ประมาณนี้ครับ 3-4 ชุดนะครับ เมื่อวันที่21เนี่ย3ชุดนะ มี84ไหม ไม่มีเฉยนะครับ ไม่มี84ออกเนี่ย84 44แล้วก็47ไม่มี แต่เข้าพวดเดียวเลย3ตัว348 384ผมว่าแล้วเชียวนะนี่นะครับสำหรับเลขธูปผมก็แชร์มาให้ดูฟรีนะครับ แต่ supporter ตั้งแต่แฟนตั้งแต่ระดับกลางขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับดูครับเมื่อวานครับ เด่น3ครับ เสียดาย384น่าจะมาเลขธูปเลยเนาะ นี่ครับ แต่ อันนี้ มาลาวพัฒนานะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนาและวิสาหกิจลาวพัฒนาวันเต็มๆเลย เนาะ ของวันศุกร์ที่21เนี่ยนะครับสำหรับเลขธูป ไม่มี26 21ไม่มี47ไม่มีเนี่ยไปเข้าลาวพัฒนามาเห็นไหมผมว่าแล้วจะเป็นแบบนี้ประจำ นี่ทุกคนมาดูกัน ดูผล สมาชิกครับเข้าเนาะ3ตัวเนาะ นี่ มันมีแค่3ชุดไงครับ เด่นอะไรเนาะเมื่อกี้เนี่ยเด่น3แต่ว่าตัวเดียวเลขธูปก็ ไปเข้าลาวพัฒนานะครับแต่มาดูตัวนี้ครับตัว 99.9% โอ้โห3รอบเลยครับนี่ครับนี่ครับเนี่ย ใครรอตัวนี้ แสดงความยินดีด้วยครับ84นี่ออก2วันนะเมื่อวานก็84ครับเอ้ยวันที่20ก็84วันนี้ก็84นะ แต่คนละเวลากัน มาดูที่เราเวลาครับ5โมงครับ5โมง38421ครับอ่ะ3 8ไม่มี84ปกติผมจะประกบผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับ เสียดายมากเลย6โมงครับ94426ครับ นี่ไม่มาเห็นเนี้ย1ทุ่มครับ29947ไม่มีเลย มีแต่99ครับเบิ้ลครับ มา ดูกันต่อวันนี้วันเสาร์นะครับ ก็ต้องขอย้ำคำเตือนด้วยนะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันปราบเซียนสำหรับเลขมงคลนะครับ ถ้ามาก็มาจังๆ ถ้าไม่มาก็อาจจะหายไปเลย นะครับแทบจะไม่มีฉลับด้วยซ้ำ <coughs> 0 6 7 5 6 4 9 5 9 6 9 7ผมชอบตัวเดียวเลย อันนี้คือเลขที่ผมชอบนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ไม่ต้องมาชอบเหมือนกันนะ ทุกคน อาจเป็นเลขนำโชคของผมก็ได้ ใช้วิจารณญาณนะครับ อันนี้ 22 เลขนำโชคของส่วนตัวของผมคู่เดียวนี่จะเป็น 25 นะครับ ผมคิดว่าเลข2น่าจะมีมาให้เห็น โอเคเนาะนะครับสำหรับที่ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับใช้วิจารณญาณด้วยนะครับสวัสดีครับ